สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้พามาชมรถประกอบนะครับ มาใหม่เป็นรถ Mega FC นะคันนี้ อ่า FC ก็คือจะเป็นหัวหัวแคบไม่มี cab ครับ ตัวนี้ติดเครื่อง เจ โอ เจ็ด อี Common Rail สองร้อยสิบ แรงนะครับ ตัวนี้ตัวนี้สภาพสวยมากเลย หัวเดิมๆนะ แล้วก็รถที่ร้านเนี่ยจะเป็นคันไหนคันนั้นนะ ที่มาจากญี่ปุ่นไม่ได้เอาหลายคันแบบว่าเอาหัวหัวหนึ่งคัสซีอีกอันหนึ่งมามาผสมกันนะ คือคันเดียวกันหมดทั้งคันครับ นี่นะครับ เครื่อง เจ โอ เจ็ด อี Common Rail เครื่องก็แดงสวยดีครับ เกียร์ธรรมดา แล้วก็คันนี้คัสซีสวยเนี่ยคัสซีดำ ไม่มีสนิมเลยตัวนี้ ครับ แล้วก็ตัวนี้ติดถังน้ำมัน สองร้อย ลิตรมานะ คันนี้ก็ถ้าสนใจก็ติดต่อที่ศศอะไหล่นะครับ ไลน์ ไอ ดี แอท sorsor นะครับ อยู่ศูนย์อะไหล่รังสิตศูนย์ใหม่วงเวียนที่ สาม นะครับ ขอบคุณ